โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงโหมดสุดท้ายในส่วนของบอสแดนฝันมังกรเนโครกันแล้วครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โดยคลิปนี้ก็จะเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมจะมาแนะนำทีมที่สามารถจบชั้นนรกแบบ 100% ได้ และหลังจากนั้นก็จะไปแนะนำ meta หวดบอสในโหมดไม่สิ้นสุดให้กับเพื่อนๆกันต่อนะครับ แน่นอนว่าทีมที่ผมนำมาในวันนี้เนี่ย ผมก็คัด 4 ทีมเจ๋งๆ มาให้เพื่อนๆเลือกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูทีมที่จบระดับนรก 100% กันก่อนเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะคล้ายๆกับหลายๆคลิปนะ ผมจะเริ่มแนะนำจากทีมแพงก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปทีมถูกนะ ก็สำหรับทีมแรกสุดเลยนะครับ ใครที่ปั้นตัวละครแสงมืดนะครับ ในส่วนของไลเนียกับทารีนมานะ เพื่อนๆก็สามารถมาใช้เป็นทีมนี้ได้นะครับ line up ก็จะมีเป็นน้องมิโคล่านะครับไลเนีย ทารีน ด้านซ้ายเป็นโคโค่แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นลิลี่เมย์นะครับ ในส่วนของ artifact ที่ใช้เซตนี้ผมจะใช้เป็นคาถาเรียกกระแสน้ำนะครับ ก็ในส่วนของ line up แรกจบไปนะครับ ต่อมา line up ที่2นะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยสำหรับเซตนี้เนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่เซตประหยัดประหยัดมากขึ้นนะครับ เพราะตัวแสงมืดที่ใช้จะเหลือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือไลเนียเจ้าเก่าเจ้าประจำขอเพียงแค่เพื่อนๆปลดถึงระดับเทพนิยาย plus กับตีบวกอาวุธขั้น10 คือโอเคแล้วนะสำหรับ line up นี้นะครับตัวละครที่ใช้จะมีเป็นมิโคล่านะครับน้องโคโค่โอดี้แล้วก็ไลเนียและสุดท้ายลิลี่เมย์ครับ artifact ที่ใช้เซตนี้ก็ยังคงใช้เป็นคาถาเรียกกระแสน้ำนะครับ แล้วก็มาถึง line up สุดท้ายนะครับ และจะเป็น line up ที่ผมจะเล่นให้ดูในวันนี้นะ ก็ต้องบอกว่าขอเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเพื่อนๆเพราะบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเบื่อหน้าตาน้องโอดี้แล้วก็ลิลี่เมย์กันแล้วนะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับ ตัวละครที่ติด top meta ซีซั่นเก่าอย่างโคลิน แล้วก็มาริลีเนี่ยมันก็เริ่มออกมาโลดแล่นได้แล้วนะ โดย line up นี้นะครับจะมีเป็นโทรานนะครับแทงหน้าสุดเลยไลเนียมาริลี damage หลักนะครับโคลิน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น temesia นะครับ artifact ที่ใช้เซตนี้จะใช้เป็นคาถาก้องกังวานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู gameplay ของทีมนี้กันเลยนะครับ จะเป็นทีมที่ผมใช้จบแบบ 100%ด้วยนะ อ่ะก็พร้อมแล้ว 3 2 1 ไปครับ เอาจริงสำหรับมาริลีเนี่ยที่ผมอยากใช้ไม่ใช่อะไรเพื่อนๆเพราะผมเนี่ยพลาดครับ ไปตีอาวุธประจำตัวน้องบวก25นะ <laughs> แล้วประเด็นคือคอนเทนต์ใช้ลงเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับ ในที่สุดมาริลีมันก็กลับมาได้ใช้เนี่ยก็คือโอเคนะ ผมก็อยากจะใช้น้องให้มันคุ้มค่าหน่อย ก็ในส่วนของมังกรเนโครนะครับ มันก็เหมือนเดิมนะมันจะมีพ่นอ้วกนะครับไปตรงที่แบบ ทีมเราอยู่หนาแน่นที่สุดนะครับอะไรเนี้ยคิดไปละ ก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องพึ่งดวงด้วยนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครที่แบบตัวไม่แข็งพอนะครับ แต่เอาจริงถ้ามาถึงวันระดับเนี้ยน่าจะผ่านกันได้นะผมยังเหลือ20กว่าวิเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดู damage กัน สำหรับ damage ทีนี้นะครับนี่เลยมาริลีครับ 115B เพื่อนๆเดี๋ยวนะโคลินผม 34,000M เท่านั้นนะครับส่วน temesia เนี่ยก็ใกล้กันเลยนะ 31,000M นะครับ มาครับโหมดไม่สิ้นสุดนะครับก็ในส่วนของโหมดไม่สิ้นสุดนะครับรอบนี้เนี่ยผมมีถึง4ทีมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูจากทีมแรกกันก่อนเลยนะครับก็สำหรับทีมแรกนะครับ จะเป็นทีมนี้ครับเป็นทีม top meta วันนี้เลยนะหลายคนที่ทำคะแนนได้สูงได้ top เนี่ยได้ที่1หลายๆเซิร์ฟเนี่ยก็จะใช้ setup ตามนี้นะครับจะมีเป็นเฟเรสโตครับกับไลเนียใครที่เถียงกันนะครับว่าเฟเรสโตกับไลเนียใช้ตัวไหนเนี่ยไม่ต้องเถียงนะใช้คู่เลยเพื่อนๆแล้วก็ตัว heal เนี่ยจะใส่มา2นะครับจะเป็นมิโคล่าแล้วก็สโมกกี้นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับ damage หลักอีกหนึ่งตัวจะเป็นน้องลิลิเมเจ้าเก่านะ artifact ที่ใช้ของเซตนี้บอกเลยว่าใช้ได้เยอะมากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคาถาเขียวขจีนะครับคาถาก้องกังวานรวมไปถึงคาถาอาคมนะครับ3อันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะก็เดี๋ยวผมใช้เป็นคาถาก้องกังวานแล้วกันอ่ะ setup พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ทีมนี้กันเลยครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะ เอาจริงจาก ที่เฉลี่ยมานะพวก top ที่เขาลงกันเนี่ยจะได้ประมาณ 50,000 ล้านเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เรา40,000 ล้านแล้วครับ เฮ้ยแสดงว่าเราเริ่มเอาเรื่องนะแต่ว่าเนี่ย <laughs> พอช่วง 40,000 ล้านขึ้นไปเนี่ยมอนมันเริ่มถึกเนี่ยครับเห็นปะเลือดมันจะเริ่มไม่ค่อยลดละอ่ะเหลือ20วิสุดท้ายนะครับ 47,000 เฮ้ยผมว่าผมถึงอยู่นะ 50,000 ล้าน โอเคครับ checklist เรียบร้อย 50,000 ล้านนะครับ
私のこと
50,800 นะ
褒めてくれる？
ใช่ปะ 50,800 ล้านครับได้อันดับ3นะ ในส่วนของ damage ที่ทำได้นะครับก็พี่โตเนี่ยทำไปเกือบ 12,000 นะครับแล้วก็ลิลี่เมย์อยู่ที่ 30,000 เลยครับต่อมาทีมที่2ทีมนี้เนี่ยจะหิวแสงมืดเป็นพิเศษเลยเพื่อนๆเพราะมันจะใช้ถึง3ตัวนะครับจะมีเป็นไลเนียเฟเรสโตแล้วก็ทาลีนนะครับตัวละครสาย heal ก็จะเป็นน้องมิโคล่านะครับและตัวสุดท้ายหน้าที่ DPS บวก boost damage ให้กับทีมนะครับน้องลิลี่เมย์เจ้าเก่านะในส่วนของคาถาที่ใช้ line up นี้นะครับจะใช้เป็นคาถาเขียวขจีครับอ่ะ setup พร้อมนะครับเดี๋ยวมาดู damage กันว่าจะได้เท่าไหร่นะ ซึ่ง damage ทีมนี้เนี่ยใช้แสงมืดถึง3ตัวก็จริงนะครับแต่รู้สึกว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันจะน้อยกว่าทีมก่อนหน้านะเหมือนทีมก่อนหน้าเนี่ยมันจะดีกว่าเพื่อนๆแต่เดี๋ยวลองดูครับไม่แน่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ แต่ก็ตอนนี้ชิวๆไปครับ หลัง 40,000 ล้านเนี่ยคือของจริงเพื่อนๆ ก็ชิวๆนะเอาจริงผมรู้สึกว่าบอสระดับนรกเนี่ย มันโหดกว่าระดับ <laughs> ไม่สิ้นสุดอีกนะ ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่า โอเคเหลือ10วิครับ ถึงไหม50,000ถึงอยู่50,000โอ้ไม่ถึงนะครับเนี่ยมันเกือบนะก็จะเห็นได้ว่าถึงแสงมืดเยอะเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้ที่1เสมอนะเพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับ line up เลยนะครับสำหรับ damage ของทีมนี้นะครับลิลี่เมย์ 23,800 นะครับเฟเดสโต 10,000 แล้วก็ทาลีนอีก 12,000 นะต่อมา line up ที่3นะครับรอบนี้เนี่ยเราจะมาใช้ meta ยุคเก่าอย่างมาริลีแล้วก็ temesia กันบ้างแล้วเพื่อนๆส่วนตัว heal นะครับแน่นอนจะเป็นน้องมิโคล่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีไลเนียกับลิลี่เมย์เจ้าประจำนะคาถาที่ใช้ของเซนนีนะครับจะใช้เป็นคาถาเขียวขจีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดู setup นี้กันเลยครับ ซึ่ง damage ที่ทำได้เนี่ย2ทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีมที่ผม recommend ที่สุดแล้วเพื่อนๆแต่ถ้าใครที่อยากจะลองทีมแปลกๆนะครับหรือว่าตัวละคร2ทีมแรกไม่ครบก็อาจจะมาลองทีมเหล่านี้ได้นะเพราะตัวละครที่ใช้เนี่ยมันก็ ไม่ใช่ตัวละครแสงมืดนะครับโอกาสที่เพื่อนๆจะมีกันน่าจะเยอะกว่านะ ก็เดี๋ยวลองดู damage ครับ ทีมนี้เนี่ยเอาจริงที่ผมเป็นห่วงสุดก็คือไลเนียเลยเพื่อนๆ <laughs> เพราะไลเนียเนี่ยมันยืนอยู่นอกวง buff นะ แล้วก่อนหน้านี้ที่เราจบระดับนรกมาเนี่ยไลเนียเราก็ขิดไปก่อนด้วยนะครับ โอ้โห มารีลีผมจะโอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้เหมือนจะยืนได้ไม่จบนะ แต่ damage ก็ไม่แย่เพื่อนๆเนี่ย 45,000 ล้านแล้วนะครับ ก็จบเท่านี้เลยนะ เดี๋ยวลองดู damage ครับ นี่เลยลิลี่เมย์นะครับ 30,000 ล้านเพื่อนๆแล้วก็มาริลีเนี่ยได้ 9,400 ล้านนะส่วน temesia อยู่ที่ 3,900 ล้านนะครับแล้วก็ต่อมาทีมสุดท้ายของวันนี้ครับเราก็มาใช้น้องเลนย่ากันบ้างนะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเลนย่าเนี่ยมันห่างหน้าหายตาไปพอสมควรนะครับใครที่ปั้นมาแล้วอยากใช้น้องเนี่ยบอสมังกรเนโคหมดไม่สิ้นสุดก็สามารถหยิบมาใช้กันได้นะครับสำหรับ line up นี้นะครับจะมีเป็นคูเกอร์นะครับไลเนียเลนย่าซึ่งเลนย่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ได้ buff จากไลเนียนะครับส่วนด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะมีเป็นโคโค่แล้วก็ลิลี่เบนะส่วนคาถาที่ใช้นะครับจะใช้เป็นคาถาก้องกังวานครับโอเคก็เซตพร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ของทีมนี้ส่งท้ายกันเลยครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยเอาจริง damage ที่ผมคาดหวังเนี่ย ก็อยู่ใกล้ๆกับทีมก่อนหน้าเมื่อสักครู่นะ ไม่ได้คาดหวังถึงระดับ 50,000 ล้านนะครับ ถึง 45,000 เนี่ยคือผมว่าโอเคแล้ว ก็เดี๋ยวลองดูครับ ทีมนี้เนี่ยตัวที่ทำงานหนักก็น่าจะเป็นโคโค่นะเกาะโคโค่เนี่ยมันคือช่วยได้เยอะพอสมควรเลยเพื่อนๆโอเคตอนนี้เหลือประมาณ30วินะครับ ไลเนียตายยัง โหลิลลี่เมย์เรียบร้อยไป3เลยนะครับ ตอนนี้เหลือ2นะครับ เหลือ1แล้ว โอเค damage ที่ได้นะครับอยู่ที่ 43,000 ล้านนะ
でもパットもすごいんだからね。
ใครที่อยากจะลองก็ไปลองดูกันได้นะครับนี่เลยเลนย่า damage อันดับ1นะครับ 22,866 ล้าน อันดับ2ก็จะเป็นลิลลี่เมย์นะครับ 15,935 ล้านนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปหวดมังกรเนโครโหมดไม่สิ้นสุดวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับซีรีส์ของมังกรเนโครมี meta อัปเดตยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบนะครับเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶた。